เอาดูแค่น้ำจังว่าเกิดคือเกิดคือเกิดคือเนาะมันว่าอืม
ครับปู่ครับปู่
เออจะไปหางานความน้ำความเกิด
ยิ้มร่วมบุญกับปู่ครับ
เออยืม ยืมหรือว่าถือน้ำจักเทือดอกนี้ก็ได้เออไม่จะเล่นการน้ำอันหนึ่ง
<laughs> ครับปู่
สมควรก็ดอก อันนี้ยิ้มขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระค้าวนะลูกเนาะ
ครับ
อ่าขอให้ยิ้มจงมือแต่ความสุขความเจริญขอให้เฮงๆขอให้รวยๆขอให้ถูกหวย เขียนให้คนถูกด้วยนะอืมเขียนให้มันถูกแต่วันนี้ทำไมยิ้มเขียนเรื่องยังไม่ถูกเลย
ครับปู่ ยังบ่ถูกบ่ปู่
เขียนให้มันถูกหน่อยยิ้มเขียนให้มันถูกหน่อยอืม
ตัว ตัวใดเขียนตัวใดล่ะปู่
เขียนเด็กเป็นงั้นคือเขียนถือไรคือเขียนชิปเก๊กต้องรู้ยิ้มเขียนชิปเก๊กต้องรู้ชิปเก๊ก
สิบ โอ้ สิบเจ็ด
เจ้าบ่เขียนสี่เจ็ด
ชิปเก๊ก
ครับปู่
เขียนหรือยัง
เขียนแล้วครับ
เออนั่นเขียนถือไว้ไป
ถูกแล้วครับ
เออเอาได้แต่ชิปเก๊กถูกต้อง
ครับปู่
เออคือได้เฮงๆด้วยๆเรื่องอยู่ว่าเออเป็นสะพานบุญได้บุญน้ำกันคือเก้านั่นน่ะอืมว่า
นี่
ครับ
เป็นยังหรอกอืม ว่าใครลูกเสียหายใจเสียจากหรอกขั้นว่าหายใจรู้
หมดแล้วค่ะปู่
<laughs> ขั้นหายใจรู้ไม่ตายแต่ถ้าไม่หายใจวันนั้นดับจิตแน่นอนอืมเนาะอันนี้เขาโอ๊ยมันคือเมียเหรอมันคือขวดแค่นอน ว่างไว้กับว่าไรว่าแรงคือรีแค่แรงมันเป็นขึ้นหยังมันคือแรงอยู่มันเป็นนั่น บักเสียเอกของน้ำผ้าเอฟคือบักเสียเอกก็ก่อนเอานะว่าแต่ตัวบักเสียเอกก็ก่อนทั้งพ่อแม่นั่นกับกูคิดผ่านเนาะ มันก็เรียกพ่อวอแล้วก็เรียกแพรเวนายสุรศักดิ์คันชื่อร่วมบุญกับองค์ปู่ตาช้องพันบาท ขอให้นายสุรศักดิ์อย่าเรียนพ่อวออย่าเรียนแพรเวนะลูกนะขอให้มือโชคขอให้มือราบขอให้มือไม้ขอให้ได้ถูกเลขทุกวันก็พอพ่อลูกไม่เรียนพ่อว่าแพ่แว่หรอกขอให้พ่อนะให้แหน่วันนี้ เออข้าอยากได้ก็ไปอ้าวสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดไม่แค่นี้ค่ะเด้อลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยเจริญเจริญนะลูกนะเออได้สุรศักดิ์ผ่านไป บาทนี้ แค
นางวัฒนา
่เอ้าว่าไม่เกิดจึง
ร่วมบุญกับปู่
โอ้เกิดจากถ้ำบุญคือพอว่ามันบ้านเกิดนะอืม เอฟทีผ่านทางช่องบักเขือเอกพารวยกับอีนางก้องก่อคือนางวัฒนาจิตตะชัยขอร่วมถวายต้น ไข่ระบะขามบ่ไม่งวยกัน
นี่ก็ใบจ้ะปู่
โอ้ว่าถึงขี้มจักบาทอยู่เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
มะขามหวานจ้ะปู่หมากให้ปู่
เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากเออมาค้างวันถ้ายังไม่ถูกมันก็ฝาดนะลูกนะมันไม่หวานนะลูกนะเออเพราะฉะนั้นกรุณาเอา หน่วยหวานหวานหน่อยนะ เห็นใจคนชิมบ้างเด้อแม่ครูว่าจะกินหลายพ่อเออมันถูกมันถูกมาค่ะ อันนี้นางวัฒนาจิตตไทยขอถวายต้น ต้นมะขามอีกพ่อสามหมื่นบาทปาทิโชปาทิโชปาทิช้าถวายตักมาหลายมะขามว่ามีพ่อหน่วยเนาะมีตะบันเนาะไม่เป็นไรงวดหน้าเอาหมากดุกๆนะอืม
จ้าปู่
ให้แม่ครูหนึ่งพันบาทให้นางน้อยห้าร้อยให้เอกให้วันให้นางราชาขาได้อ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยรวยบุญกุศลที่ได้คือได้สั่งมาเรื่องนางหลาเด้อ คือนางวัฒนาขอรวมฮึกรวมกลางเมื่อคู่พาฮึกยังก็คือฮึกน้ำเพิ่นคือเก่าพอขอโชคขอรับมาพ่อได้รู้ได้กินรู้ได้ไว้ค่ะเนาะเออด้วยใจใช้ศรัทธาเนาะลูกเนาะเอาหึงหึงรวยๆนะงวดถือมา เอามะขามหวานนี่ใช้จะชิบเก็ตหน่วยเด้อ
จ้าปู่
เออเอาใช้ชิบเก็ตก็พอเด้อจะใช้หลายก็หนึ่งมันถึงนักมันถึงงากหมดได้
เงินเหี่ยวปู่
มันถึงหักเนาะเอาถูกเงินมันเหี่ยวอ่ะ เงินมันเหี่ยได้ที่เท่าไหร่เด้อลูกของมันเหี่ยสิบเก้า บ่ดูเรื่อง
ครับปู่
ขอลืมจ้า
เบิ่งแล้วเอาขึ้นมาเด้อนั่นน่ะ
จ้า จ้าปู่
บ่ให้เขาตีเขาตั้งผู้ใดเด้อมันถึงขาดนะ
ยืม ยืมก้อนมาได้ติปู่
ยืมไม่ได้มันจะขาดสามหมื่น
ก็นั่งน้อย
ยืมไม่ได้เออเข้าแล้วเข้าเลยไง
<laughs>
แม่น
ครับปู่ <laughs>
ไม่ออกนะ เขาแล้วเขาเลยเข้าใจบ่เขาได้กระเป๋าปูจาน
ยืมเงินปู่มาลงทุนก็สิหมาน
เพราะว่าได้คืนเหนียวเลยละยืมเพราะว่าความกึ่งจะเก็บเงินไว้ใช้คือขาดขาดเลยละยืม
ครับ ครับปู่
ว่าได้ไปหาเรื่องเชียร์เรื่องขาวเลยละเงินก็ได้เอาไปทางว่าทางว่าเลย เออบ่ผิดไผเลยละทางว่าทางว่ามันว่า
ครับปู่
มันผิดแต่เอาไปเรื่องขาวน่ะละ เออเนาะ
แรงไปแล้วปู่
อ๋อคือพอนี่ก็ว่าไปทั่วคือ อ๋อมือแรกพ่อไปพ่อกับพ่อได้เอาเงินไปเรื่องขาวดอกไปกับไปคือคือเราไปนั่งเบิ้งชุ่มจันทร์เรื่องคือคือนั่นน่ะ ไปเบิ้งเช้าขาแตกไปตั้งแต่น้ำหนาวน่ะอืม
ขอค่าน้ำมันนะปู่
อันนี้นายบุญทันขันติวงศ์ร่วมบุญกับปู่ว่าท่านท้องพันบาทอ่ะ ขอให้มือโชคมือรา ให้บุญเห็นท่านตาแล้วลูกเด้อนั่นบุญท่านบุญเห็นท่านตานะ ขอให้โชคขอให้ราบขอให้สุขภาพแข็งแรงกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเด้อลูกเด้อเฮงๆแล้วก็รู้เป๊ะสิบเจ็ดอ่ะ อันนี้ของนางเช้าเป็นเช้าวัน ปะพาดาเทตะวัน ร่วมบุญกับปู่ตาว่าฉันปู่ตาชุดรอ พร้อมกับให้แม่ครูสองร้อยรางวัลหนึ่งร้อย
สองร้อยจะปู่
หนึ่งร้อยเราไปนะ หาคาคิวแล้วไปนะมากหน่อยหนึ่งร้อยได้เนื้องหาคิวไป
ยังจ้ะปู่ยังไม่หัก
เอาไป
แต่
วันนี้นั่นก็ปล่อยขึ้นสองร้อย
เดี๋ยวหลุดเกีย
หักหัวคิว
แบ่งกับปู่คนละเครื่องอะไรจ้ะปู่
ฮัก ฮักจะครึ่งค่ะครึ่งเนาะเออจังคืออะไร พ่อได้ค่ารถค่าราว่าดื่ม
ครับปู่
ร้อยนึงกับปืนน้ำมูกน้ำมันนะนะค่าไปค่ามาเนาะ
<laughs> ครับปู่
ตัวรับเอียงว่าได้ละ ว่าต้องแบ่งครึ่งกันได้ค่ะทุกเรื่องแล้วล่ะ เออก็คือเนาะอืมคนทำบุญนะอืมอ่าให้เอ้นั่งปรับผ้าดาบมือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลขอให้ทองไหลมานะลูกนะเฮงเฮงรวยรวยนะเห็นไหม อันนี้เขาพูดได้หรอ
เอฟซีแต่ปู
เอ็กคือพระเออ
หามาทางช่องจ้ะ
มือเยาวรัตน์อืมมือจะนั่งเท้าเถอะนางกินดาสิริพิริยะกุลปาดคือเขา นามสกุลคาคือ ใครก็บึงบักเสียอื่นหรอกว่า นามสกุลน้ากับว่าเสียเงินก็คือเรียกได้ เออน้ากับว่าคือผู้ใดเลยล่ะพอว่าทำว่าได้เสียเงินเลยราคาทำมันว่าจ้ะ
จ้ะถึงบนล่างด้วย
นางกินดาสิริพิริยะกุลเออนามสกุลน้ากับว่าได้เสียเงินบ่คือบ่เสียอื่นเด้อบึงค่า น้ารู้น่ะเสียเงินมันคือกับว่าได้คุ้ม ท่านว่าเขาโบราณนะนะ จะไปหาเสียไรถึงหัวนั่นนั่นนะ เสียพ่อเนี่ยเสียพ่อเนี่ยโอ้ยบ่ใช่มันบ่เสียนี่
จากแล้วปู
เออ
มื้อเดียวก็เอ้ยก่อนว่าเด้
เอ้ยเป็นนางเอ้ยเอาชื่อเสียง ขันอยากได้เงินมาน้ำปูตาขันอยากได้ชื่อเสียงแปลน้ำจานหัวร้าน ข้างนั้นละ เออเออว่าเห็นเยอะจักบาท
เห็นนายกมือเอ้ยว่าซั่นปู
เออ เออทุ่มห้องดังๆนะว่ามีจักบาทหรอก คือพวก เหนียวไปบ่ได้หรอกแม่บ่แม่บ่คือแม่บ่
ครับ
นางโคจนีบุญมาร่วมข้างร่วมถวายทุกพระองค์เออหนึ่งพันบาทนะลูกนะอธิษฐานจิตถึงปู่ขอให้มีตังค์จ่ายค่าหวยหน่อยพ่อว้ายได้ค่าหวยคือเราลืม
ครับปู
เอาค่าเนี่ยมากับแม่เลย ขั้นเอาทันทันเทียนเทียนคือปูตาเนี่ยสิบแปดสิบเก้าได้เลย
อ อธิษฐาน อธิษฐานขอปู่จะปู่ได้จ่ายค่า
สิบแปดสิบเก้า
หวยไปแล้วจะปู่
งานอะไรจะไปเอาง่ายไป
จ้า
เอาน้อยๆเอาสิบเจ็ดสิบแปดน่ะอืมเท่านั้นก็ข้าวอืมอ่าขอให้นางพจนีมือโชคมือราบมือโชคมือหมานต่อบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อชะชงทางบุญไปเรื่อยๆมันเป็นไรมันเป็นไรอืมคุยกับลูกกับหลานมันอีหยังมันติดมือให้บังเธอเวอร์เด้อ
ครับปู สิบเจ็ดสิบแปด ครับ
มันบอกขังมันอยู่ได้ดอกไม้กับติดมือเลย
ค้างอยู่ปู
ติดติดไปคู่นึงอะไรหน่อย
เห็นว่าอีนักก็กอย
เอ้า
เห็นว่าอีนางหนักน้อยเห็นว่าอีนางนักช้าขาเด็กเห็นว่าอีนางแตงโมเห็นว่า
จ้าปู่
อ่า
โอ้โห
เออหกเอาหกวะมาบ้านผู้ใดถึงมาจังไหนมา
หก
มันเกิดจากปู
Happy birthday to you อันนี้นางธิดาหรพันธ์พร้อมครอบครัวสะสมทางบุญกับปู่คือพระค้าพร้อมปู่ตา เออห้าร้อยบวกสามร้อยเป็นแปดร้อยวันที่สิบแปดทค สองห้าสองสี่ปีระกาขออวยพรให้นางธิดาหรพันธ์ หาครอบครอบครัวหายมือโขกมือรักมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงรวยรวย Happy birthday to you เอาจังคืออืมเดี๋ยวจ้างผู้ใดร้องแทนก็นะอืมมันคือเสียงทานแท้หมึงมันคงจะมาจากนะว่าทูคือโฟฟาคือสมัยเออเอาอย่างนี้อ่ะให้มีคนร้องแทน
ใช่
บอกแค่เอ๊ะ
ครับปู
ไปร้องแฮปปี้เบอร์แล้วมึงบอกว่าลูกแฮปปี้เบอร์ลูกเอาว่าแล้ว
ว่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
คือบ่ม่วน อ๋อ Happy birthday to
อายุเท่าไหร่สามสอง
คนเด้อบอกแค่ต้องร้องแบบนี้เข้าใจไหม
ครับปู
มาเข้ามาลูกเดย์ทู ว่าลูกว่าลูกว่าว่า
Day to you
เนี่ยเนาะจะการดินจะของแล้วเออจะการดินจะของแล้วเออจะตายก็ไม่เกิดเขาเนี่ยนะผู้รองก็ได้เนาะโมยังโมยังอืม
มัน
อ๋อ
โอ้ยว่าไม่สนใจกันเรื่องลูกอืม
นี่จ้าปูเขากำลังเขียนชื่อ
เออก็มาเขิบเขิบงั้นแหกไปเบอร์บักแค่เออคือมาอีนั่งกองก่อนก็ได้มันเป็นจังขังอืมอันนี้นายเอกชัยควงหูงานพร้อมกับอีนางวิไลวันก่อนก่อนร่วมถวายร่วมทักทีร้อยแปดทีอีกเรื่องอีกเรื่องที่ว่าเปิดขึ้นมาอีกเรื่องเออถามว่าวันนี้ลูกเบิกบุญได้ยังได้ทำไมจะไม่ได้ก็ขับรถให้พ่อนั่งเล่นชิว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 ไปหาเรื่องเจอเรื่องเช้าก็คือแบบว่าไปหาเบิ้งต้นหมอกต้นไม้ไปหาเบิ้งไม้ขี่น่ะทั่วถึงทั่วแดนไปนะเออแม่งระง่ำกับมือมาขาดมาแน่ไม่หอดไม่ขี่น่ะแม่แม่เขาฉานแต่ยังไม่อีกต่างหากไม่ละบ่อยบ่ใจไม่เขาแม่ขี่ขั้วก็แม่ตับเตากันยังมือนะไปคือเขาสิพาไปชอนหัวคือพอเพราะชอนหัวก็ไปชอนกุ้งไปคือเขานักกอโจเกเกกันไม่หนาวหนาวอ่ะ
เราเรา
ไปคือเขาไปคือเขาไปคือเขาบอกคือเออคือว่าอะไรตึ๊บไปตามบ่น้อมึงสงสัยแต่ได้จักสิบแปดบาทอยู่หรอบ้าเนาะ
ครับปู
เออพ่อถือให้จักสิบแปดบาทแต่พ่อจะอยากให้พ่อขับแล้วรถมึงพ่อจะนั่งพ่อจะนั่งคิวคิวคือแปดนะบอกคืออือคือแปดนะอย่าลืมช่วงบ่าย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 เชียงเชียงคำคำหมึกหมึกพ่อพุ่มพูนะนะเออร้ายได้กันเนาะยืมเนาะ
หลายหลายหลอดนะปู
เออมันร้ายได้กันจะบอกยังไงจะให้มันซื้อได้ไงมันไม่เที่ยงนะมันไม่เที่ยงคำว่าเที่ยงก็คือเที่ยงนะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์มันหลายรอบอยู่บ่ปู่
คำว่าเที่ยงมัน
อืม
หลาย
ก็คือสิบสอง
เออมันเที่ยงถ้าอยากให้มันเที่ยงก็คือสิบสองนาฬิกา
ครับ
อันนี้สิบแปดมันไม่เที่ยงนะเยอะมันเป็นสิบแปดนาฬิกามันก็พอบ่ายพอกระเทินจะค่ำก็ไม่ค่ำจะมืดก็ไม่มืดพอกระเทินจะท้องทุ่มทั้งทุ่มก็ไม่รู้นะ
ครับปู่
เออเพราะฉะนั้นแล้วแต่บุญวาสนาใครมาได้บอกเออแต่ว่าจะไปขอของคือคืออื่นนั่งแต่โม้นะเมื่อวานเห็นว่าพ่อจองคิวให้เราจังนะ ไปเข้าห้องพิก่อนเวลาหมัวเขาก็บ่รับเรียกกันตัว
ค่ะปู่
เออคนอะไรไม่ฉลาดไม่เฉลียวเลย บักเชเอกก็เหมือนกันเข้าทำมาถูกรอบหน่อย
จอง จองห้องไม่ให้เจไปจ้ะปู่
บ้านนี้บักเชเอกขับรถเป๊ะๆเลยนะขับรถเป๊ะๆเลยนะอืมขับรถให้มันเป๊ะเลย
ขับรถ ขับรถเป๊ะๆหรือเปล่าปู
เออให้มันตรงเส้นทางเข้าใจว่าจะรถจะเลี้ยวจะเฉียวจะโค้งให้ตรงไปเรื่อยๆเข้าใจยัง
ครับปู่
ใครอยากได้โชคได้ลาภจะให้ติ๊บให้ตับหรอกว่าจะซื้อแปดบาทเอาไป จากไปอยากให้เสียอืมหมดยัง
บ่จ้ะปู่
หมดแล้วครับ
ลูกหลานสายบุญพอมาคักมาหนึ่งเนาะ
ครับปู
นี่หลักการทำบุญนะลูกเนาะเกิดขึ้นได้จากจิตจากใจ
ครับ
เกิดขึ้นที่บุญบารมีเพราะเราเคยสะสมสร้างบุญมาตั้งแต่ยาวไกลมีจิตเมตตาอันชุ่นชมของแม่ครู่แล้วลูกเด้อได้ผ้าลูกชิดลูกห้าได้ผ้าใช้บุญครัวลูกได้คือเจอค่ะ การทำบุญพ่อว่าอย่าไปเบียดเบียนใคร อย่าไปบังคับผู้ใดมาเถิดเด้อลูกเด้อให้เกิดจากจิต ให้เกิดจากใจคนไหนอยากทำก็มา คนไหนไม่อยากทำก็พักทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเองใช่ไหมลูก
จ้ะปู่
เออต้องพินิจและก็พิจารณาตัวเองนะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดขึ้น จะมีบารมี ถึงมีเงินมีคำไหลน่องถึงมีเงินมีทองไหลเข้ามาการย้อนตัวเราเองเราคิดดีทำดีบารมีถึงจะเกิดและก็ไม่มีจิตใจอันเป็นกุอกุศลเออ ขั้นมีจิตใจอกุศลเฮ็ดนั้นกับบ่ดีแล้วลูกมีแต่ความเครียดเครียดเครียดหนัก มันเป็นอย่างนั้นอืม มันก็เลยเฮ็ดให้จิตใจเข้าตกต่ำมันก็เริ่มมีม่านตัวหนึ่งมาครอบงำให้จิตใจเราคิดไปทั่วที่ทั่วแดน คำว่าคิดไปทั่วที่ทั่วแดนคืออะไรเข้าใจไหมลูก
คืออะไรปู
ภาษาไทยวันละคำไว้ยืมนะ
ครับปู
คำว่าถั่วที่ถั่วแดนคิดไปโน่นโน่นคิดไปนี่นี่อย่างนี้แหละอืมพ่อจะแปลให้นะถ้าแปลไม่ออกนะคิดไปโน่นคิดไปนี่จิตไม่ปกติ
ครับ
เออจิตผู้โง่ภัยวาย อีกแล้วพอกินโพโวไพ่ไหว้แปลว่าอย่างนี้อันนี้ก็คำภาษาอีสานมาละคำกิจโพโวกิจเพเวก็คือกิจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เข้าใจว่ากิจไปพูทั้งนั้นกิจไปพูทั้งนี้เขาเรียกว่าโพโวแล้วก็เพเว นั่นแหละให้เข้าใจนะลูกหลานสำหรับคนนั้นที่ยังไม่เรียนภาษาอีสานมาฟังปู่ตาพูดคำว่าโพโวและเพเว โอ้ยพอกับคือว่าดีเนาะ จังนั้นก็ถือได้แต่งเพลงให้กว่าเชื่ออื่นหรอกนู้นเลย
เพลงอย่างละปู
เพลงโพโวเพเว พอโอเพเวงว่าพุ่งว่าขี้ หานี่ใช่เจ้าของ ขาดแน่เนาะ มันเป็นจังสันนะ เรียกเมื่อยไปเนี่ย
คันเมื่อยครับ
บ่เมื่อยถือว่าวิจะหาก็มุ่งนะนะ
เพราะว่าปูยังติดหนี้อยู่เด้
อ้าวเจ๊งอย่างอื่นเจ๊งอย่าง
เอาอายุแม่ครู่เนาะ
โอ้ ยังมีการช่วงหรือว่าจะไม่พูดแล้วนะ ก็ยังติดหนี้อยู่เน้องยืมเนาะ
ครับปู
ติดหนี้อายุแม่ครูวันนี้ วันนี้ปีนี้เดือนนี้แม่ครูอายุเท่าไหร่
ครับ
ห้าสิบจ้ะปู่
กะหาคือว่าผู้ใดเสียงล่ะ กะหาคือมาล่ะ เราปีหน้าเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดจ้ะปู่
หาทึกหนึ่งบ่
จ้า
หาทึกเอ็ดบ่
จ้าปู่
คงจะใช่เนาะ แต่จังไรปีหน้าเมื่อคู่ก็ได้หาทึกเอ็ดเลย
<laughs>
แล้วจังไรก็บ่หาทึกว่าเป็นเช้าไป ว่าเป็นเช้าก็หนึ่งเลย พอว่าถึงขืนอีกปีหนึ่งเนาะความสวยมันคู่ คืนอีกปีหนึ่ง
ครับปู
คืออีกปีหนึ่ง
ขึ้นอีกปี
เออคืนอีกปีนึงว่าหาทึกแล้วมันก็ต้องหาทึกเอ็ดตัว
จ้าแล้วก็สิห้าสิบสอง
มันลบมาได้เลย
ขึ้นเมื่อนี้ติปู
ขั้นปีหน้านะมันจะได้แต่หาหนึ่งหาหนึ่งเลย
ครับปู
มันเป็นหาทุกไปว่าได้เด็ดขาด ไปเรื่อยโรงเรียนได้ก็คือกัน เขาจะให้คำตอบทุกทายขึ้นนี่แหละ ปีนี้ห้าถึงปีหน้าต้องห้าอีกแน่นอนอืม เพราะเราถือว่าเรื่อง
ถืออยู่ครับ
บ่มีใครไปขามรุ่นหรอก
ครับ
หาถึงแต่หาช่วงเป็นไปว่าได้เด็ดขาดอยู่เป็นไปว่าได้เด็ดขาด
<laughs>
ยังเป็นไปได้ก็คือหาหนึ่งหนึ่ง
ย่างเป็นไปได้หาหนึ่งเนาะปู
คือเสียงก็พอบ่ร่วมกันว่าเรื่อง
บ่ครับ
ว่าปีหน้าแม่คู่จังได้ก็หาทึกเอ๊ะ เข้าใจว่า
ครับปู
จังได้ก็บ่หาทึก จังได้ก็บ่อยู่ก็คงถือ จังได้ก็ต้องเคลื่อนไปล่ะจักปีล่ะแม่ว่าเรื่อง
ครับปู
พ่อท้องแม่คู่เท่าไหร่ล่ะ
สองห้าหนึ่งห้าจ้ะปู่
ก็นั่นแล้วล่ะ มันบอกกลับคือจังไหนถือทนได้ ครับแน่เนาะแม่คู่กูฟันแหลกว่าหันทึกหาหาทึกเอื้อนี่นะกูป่วยหรอก
วันที่วันที่สามสิบนี้
ไม่ชื่อสามสี่หนึ่งเป็นหยังอยู่ ไปงั้นไปเลขออกว่าอยู่
ฟันแหลกว่าปูเดี๋ยววันที่สามสิบ
ฟันหยังเลย
หาสิบเอ็ดนี่แหละ
ก็แล้วแต่ตัว ก็แล้วแต่ใจไพ่มันตัวเนาะ
ครับ ครับปู
แต่แต่ไพ่จะคิดได้เนาะแล้วแต่ไพ่ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
วันนั้นน่ะรู้จักไหมอืม ข้าง เนี่ย
ได้ปู
หอปู่คือพระเขาเลยคือเก้าเก้าแปด
ครับ
ฉลองปู่คือพระเขาวันที่เก้าใช่ไหมอืม
ครับปู
พอท้ออะไรที่เอาปู่คือพระเขามา
หกสามจ้ะปู่
เออหกช้างเราเลยหกอืม อวยหัวก็คือว่าแต่ว่าไม่คู่บ่มีหัวไข่อวยหรือเปล่า
แม่ครูมีหวยไว้ครับ
เฮ็ดจังไหนล่ะลืมว่า
โอ้ยหัวด้วย
ก็วันที่เท่าไหร่เมื่อครูเกิดวันที่เท่าไหร่
สิบห้าครับปู่
ไขว่าเนี่ย
วันที่หกจ้ะปู
ไขว่า
วันที่หกนี่ปู่
นั่นแหละมันน่าสงสัยว่าลืม
ครับ
วันที่หกใช่ไหมมก
ครับ
หกมกรา
รา ข้อห้าหก
โอ้ค่ะ เอาขาลงไปแล้วปูสองห้าหนึ่งห้าจ้ะปู
ปีหน้ามันหกหานะ
จ้ะหกหก
หกหกจ้ะ
หกหา
จ้ะปูหกห้ากับหกห้า
หกห้า
<laughs>
ไม่หกห้าไม่หกห้าเออจะเสียงพอเถอะว่าจะได้ เออมันอยากจะถูกทั้งมันเออจะมากระตุ้นนะมากระตุ้นก็หกห้าหกห้า การนั้นว่าเกิดวันคือหก เนาะ
ครับปู่
อายุเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ด
ก็เรียกแต่
ปีหน้าจ้ะปู
ก็เรียกแต่คือขึ้นต่อไป คืออ่านว่า
ห้าสิบหกห้าศูนย์
ไอ้หยังอื่น เอามันไปค่ะ มันบอกมือคุ้มค่าตัดออกกันนะว่าเอาหนึ่งค่ะ
ตัดออกคนหนึ่งใส่
เออ Happy birthday to you มันมาคู่เกิดวันงามว้าวคักแน่เกิดมือวันที่เท่าไหร่
ลืมเขียน
เอาก็คือ พ่ออวยพรเบื้องไหนแล้วบอก
ได้จ้ะปู
ได้ครับปู่
อวยพรใช่ปีเก่าเนาะ
ครับ
Happy birthday to you คนละมวนเนี่ย
อืม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday มาทันด้วย Happy birthday to you
เดี๋ยวหากระดาษอะไรนะ
พวกหนังมวนเนาะเรื่องวันเกิดมาคู่มวนเนาะ
มวน มวนอยู่ครับปู่
เต็มหนัก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอโทษห้าหกห้าถูกต้องไหม
ผมไม่ต้องเขียน
ถูกต้องครับ
เราต้องอวยพรก่อนไง โอ้มันมีไพ่ฉลาดนะไม่เขาปึ๊บปึ๊บเนาะ
สองห้าหกห้า
บ่ฉลาดคือปู่หรอกครับ
โอ้กับอวยพรก่อนก็ลืม
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมถูกต้องไหมโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับผม
โอเครู้แต่ว่าบ่ยกมือมือ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคอยู่ครับ
โอเคนะบ่ยกมือ คือข้านยกเราลืม
ครับปู่
มันคนละงวดแล้วเนาะ ครั้งแน่เนาะ
<laughs> ครับ
เด็กไอ้มือแพ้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 เขากินน้ำมะพร้าวอยู่นี่นะ
หกศูนย์
อีหยังเออมันเกี่ยวกับหยังกับน้ำมะพร้าวหกถุนน่ะ อืมเขายกมือแพ้เว้ยนะถึงไหม
หนึ่ง
ครับปู่
ขอเนี่ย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 ขอกินน้ำมะพร้าวเนี่ย
หนึ่งศูนย์
กันคือละอืม เออน้ำบักพร้าวน้ำอันนี้เป็นน้ำทักทิพย์น้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตแม่คู่กินไปแล้วก็อายุต้องหาทิพย์เอ็ดเนาะลูกเนาะอากินแล้วลูกเด้อกินแล้วปีหน้าก็จะได้หาทิพย์เอ็ดคือได้ในการหน้าบานคืออีกปีนึง <laughs> เนาะ
<laughs>
จะได้เป็นเช้าอีกรอบเนาะอีกรอบเนาะเป็นเช้าอีกรอบเนาะอืม
จ้าปู่
ว่าเถ่านะว่าหายเถ่านะแม่คู่เถ่าว่าได้ไม่ถือผู้ห้าอืมพ่อจะไม่หลอกนะ พ่อพ่อก็เบาเด้อเยี่ยม
ครับปู่
คนขี่ไรพ่อก็ค่อยมักนะ
ครับปู่
พ่อมาแต่คนงามๆเลยยืม
<laughs>
ว่านาแต่แต่ปากหวานเพ้อเวอร์พ่อกับว่ามักมันไหนต้องทาแป้งแต่งตัวได้ไหมยืม
ครับปู่
แม่บอก
ครับ
แม่คู่กับขี่ได้ว่าได้นะอืมเท่าก็หนึ่งว่าได้นะ
ครับ
ต้องอายุเป็นแค่เพียงตัวเลขเข้าใจไหมยืม
ครับปู่
หน้าตายังเหมือนเดิมสวยหล่อ เหมือนปู่ตาเนาะ
ครับ
โอเคน้ำบักพร้าวนี่เป็นน้ำทักษิณเรียกกินไปงามเริ่ม
ครับปู่
สุขภาพก็จะได้แข็งแรงหุ่นก็จะบางร่างก็จะเพรียวว่าจำเป็นต้องไปออกกำลังกายคืออีนางนาชาขาแหล่หรอ อืมอยู่กับพอช่วยจะตายช่วยเลิกไปเจอสิ เมาไปเลยเนี่ย
ได้ก็ปู่
คือพอเมาไปว่าค่ะ
<laughs>
เมาเว้ายืมเมาเว้าอืมอ่ะ กินก็ได้ยืมเด้อ
ครับปู่
นิมนต์ไปไหน มึงถือนิมนต์โล่งแล้วบ่อืมอ่ะคือนั่งบอกข้าวก็ถือโล่งหันก็หรออืม
นี่
โล่งหยังพอโล่งเลขตัวใด <laughs> จังว่าอีกกูบอกเจ้าอีก
<laughs>
นั่งคือพอถือโล่งน่ะเออบอกได้แล้วว่าโล่งตัวใดว่าสั่นจะเล่น โล่งทิพแปดกันยังวะ
ลงสิบแปด
อืม ทิพแปดนี่คือ เพราะว่ามือนี่คือแปดเมื่อมือเมื่อเป็นเหมือนอยู่
ลงสิบแปด
ครับปู่เบิดมือไม่เป็นเลยบ่ปู่
เมื่อมือเมื่อเป็นเดี๋ยวหอหกทุ่มมือ
ครับ
ถึงแปดไหนผู้ใดว่าเอาแต่เสียแต่นะแต่ว่าพ่อไม่บอกนะอืม
ครับปู่
เพราะว่าวันที่สิบแปดมีความหมาย
ครับปู่
ลูกร้านใดมือบุญมาห่วมขังน้ำกันนะลูกเนาะอ่าให้เจริญเจริญนะลูกนะให้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกวันแล้วก็ทุกวัน
สาธุสาธุสาธุปู่
เนาะลูกเนาะเจริญเจริญ
ผ้าเฮ็ดถุงมาค่ะ สิบเจ็ดถุงค่ะงวดนี้เฮ็ดมาสิบเจ็ดถุงค่ะใส่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะสิบเจ็ดพระองค์ ให้เฮ็ดมาวันที่ เศร้าเจ็ดค่ะ ปู่ว่าเนาะวันที่เศร้าเจ็ดค่ะ ก็คือสองเจ็ดเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับค่ะ อาหารกลางวันเฮาค่ะ อาหารกลางวันเฮาก็จะมีอยู่เนาะค่ะ อาหารกลางวันก็จะ ค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์ช่วงเช้าๆเนาะค่ะ อาหารเช้าของเฮาก็จะมีอยู่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ค่ะ ค่ะหกสองสี่หนึ่งค่ะ ทะเบียนที่สิพาปู่ไปมื้อนี้เนาะค่ะหกสองสี่หนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับค่ะปู่ให้นางถุงผ้าเฮ็ดถุงผ้ามางวดนี้สิบเจ็ดถุงค่ะ ให้มาใส่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ให้มาใส่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ สิบเจ็ดพระองค์ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขตัวเบอร์ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ได้เนาะค่ะ วันแน่ปู่อาจให้ตองวดเนาะค่ะสำหรับเลขหนึ่งเจ็ดค่ะ หรือเจ็ดสิบค่ะสิบเจ็ดนี่ค่ะ ก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ปู่ให้นาคน้อยเนาะค่ะนาคน้อยอายุได้เจ็ดสิบพรรษาปู่ว่าจังซี่เนาะค่ะก็ ก็แยกออกมาจากสิบเจ็ดก็ได้เนาะค่ะปีนี้พิจารณาเอาค่ะสำหรับรายวันของมื้อนี้ก็มีอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ค่ะก็อย่าลืมหกด้วยค่ะหกศูนย์ค่ะ ค่ะสำหรับท้ายเงินที่สิเสี่ยงโศกเสี่ยงหมานก็คือสองหนึ่งเก้าเนาะค่ะสองหนึ่งเก้าค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมอายุแม่ครู่เนาะนำเนาะค่ะห้าหนึ่งค่ะ ห้าหนึ่งหรือจะเป็นหกหกก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าพศหกหกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานเฮงๆรวยๆค่ะ ปังๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ